รถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้ว แชะ ฝนตกเป็นอาทิตย์ โอ้ รองเท้านี่ไม่ได้พร้อมมาเดินป่าเลย ใส่รองเท้าสีขาวมา เดินไปตรงไหนล่ะ มีแต่โคลน มีแต่ขี้ตม อุ้ย โอ้
Es geht aber okay.
จับดีๆนะลูก
Haben wir nicht so eine Idee. Sieben, acht, neun,
โอ้โห
zehn, elf, zwölf, äh,
ตัวใหญ่มาก มีกี่ตัวลูก
dreizehn, vierzehn.
ฮะ โอ้